สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มีความคืบหน้าของดีลอิซักกับลิเวอร์พูลรวมทั้งเบนจามินเชสโก้กับนิวคาสเซิลและแมนยูนะครับ ผียังมีส่วนร่วมนะครับ ยังไม่ยอมแพ้นะ คือดีลนี้เนี่ยมันเป็นดีลลูกโซ่ ส่งผลกระทบต่อกัน แล้วก็อาจจะเป็นดีลที่มีผลต่อการลุ้นแชมป์ด้วย เพราะฉะนั้นต้องตามมันอย่างต่อเนื่องนะครับ ล่าสุดในสื่ออังกฤษยืนยันว่าลิเวอร์พูลจะยื่นข้อเสนอรอบสอง ขอซื้ออเล็กซานเดอร์อิซักต่อแน่นอนนะครับนะตัดสินใจไม่เล่นบทโหด <laughs> แต่ว่าหันมาเจรจาซื้อขายกันอย่างมีเหตุมีผลนะครับนะลิเวอร์พูลเนี่ยจะยอมเพิ่มค่าตัวให้นะครับ จากเดิมเสนอไปประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์นะโดนนิวคาสเซิลปฏิเสธ แต่ว่ารอบสองจะเพิ่มให้อีกพอสมควร น่าจะเป็นระดับทำลายสถิติค่าตัวแพงที่สุดในอังกฤษนะ ข่าวบอกว่า มูลค่ารวมเนี่ยอาจจะไปถึงเกือบเกือบหนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์นะครับ แต่ว่าเขาจะแบ่งจ่าย สาม งวดนะไม่ได้จ่ายทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับนะอเล็กซานเดอร์อิซักตอนนี้กลับมานิวคาสเซิลแล้วนะครับ หลังจาก แยกไปซ้อมเดี่ยวนะครับ แยกไปซ้อมกับทีมเก่าเรอัลโซซิดัดที่สเปนนะซึ่งตรงนั้นเนี่ยเหมือนกับการประกาศเจตนารมณ์ <laughs> แสดงให้รู้ว่าอยากย้ายทีมนะจ๊ะ บอกให้รู้นิดนึงนะครับนะ แต่ว่ามันก็แค่นั้นนะครับนะเพื่อไม่น่าเกลียดนะถึงเวลาเขาก็กลับมานะครับ ตอนนี้กลับมาแล้วนะครับ กลับมานิวคาสเซิลแล้ว แต่ข่าวยืนยันเหมือนเดิมว่าถึงอิซักกลับมาก็แค่กลับมาเจรจานะครับนะเตรียมย้ายไปลิเวอร์พูลอย่างเดียว ส่วนทีมนิวคาสเซิลวันนี้จะลงอุ่นเครื่องกับสเปอร์ที่เกาหลีใต้นะครับ กลับถึงอังกฤษวันจันทร์นะครับ ทีมนิวคาสเซิลเนี่ยนะกลับมาก็จะได้เคลียร์กันแบบแมนๆนะ สาลิกาก็จะ ลุ้นขอซื้อเบนจามินเชสโกจากไลป์ซิกมาแทนอิซักต่อไปนะครับ เมื่อวานนี้นิวคาสเซิลยื่นซื้อเชสโกงวดแรกไปแล้วนะครับ ยื่นไป หกสิบเก้าจุดเก้า ล้านปอนด์เกือบเกือบเจ็ดสิบ ล้านนะ คือจ่ายแน่ๆเนี่ย หกสิบห้าจุดห้า ล้าน อีก สี่จุดสี่ ล้าน เป็นออปชั่นเสริมทีหลังนะครับ อันนี้จะเป็นสถิติการซื้อนักเตะ แพงที่สุดของสโมสรนิวคาสเซิลนะทำลายสถิติ หกสิบ ล้านปอนด์ตอนที่ซื้ออิซักจากเรอัลโซซิดัดนะครับ แต่ปรากฏว่าไลป์ซิกปฏิเสธนะไลป์ซิกปฏิเสธนะครับยังไม่ขายนะครับนะ ไลป์ซิกไม่โอเคเรื่องสัดส่วนของเงินนะครับ ก็คืออาจจะอยากได้ส่วนที่รับแน่ๆมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ดีลยังไม่ล่มนะครับ จะเจรจากันต่อ โดยมีแมนยูเข้ามาเป็นตัวแปรนะครับ <laughs> แมนยูเป็นตัวสอดแทรก ผีไม่ยอมแพ้นะครับโดยชมครับ ถึงแม้จะมีข่าวว่าเชสโก้เนี่ยเขาตัดสินใจเลือกนิวคาสเซิลไปแล้วนะ แต่แมนยูยังสู้ต่อนะครับ ปีศาจแดงเนี่ยอาจจะดึงรัสมุสฮอยลุนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสัญญานะครับนะก็คืออ่ะนี่ไงไลป์ซิกจะได้เอาฮอยลุนไปเล่นหน้าแทนเชสโก้ไงนะ หรือไม่งั้นก็ยอมขายฮอยลุนแบบหั่นราคายับเยินนะครับ อาจจะ ขายแค่สามสิบล้านปอนด์อ่ะแล้วก็เอาเงินมาหมุนซื้อเบนจามินเชสโก้ต่อไปนะครับ แมนยูนั้นซื้อรัสมุสฮอยลุนจากอตาลันตาเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นะครับตอนนั้นซื้อไปตั้งเจ็ดสิบสองล้านปอนด์นะครับนะ อาจจะยอมขายหั่นแบบโหน่าเกลียดอยู่นะ <laughs> จากเจ็ดสิบกว่าล้านเหลือสามสิบล้านเนี่ยโอ้โหมันลงมากี่เท่าแล้วเนี่ยนะแต่ว่าอ่ะหมูหมูมานะครับ <laughs> มีแมวเดินโชว์ผ่านหน้าจอ <laughs> เอออ่ะฮอยลุนพยายามเต็มที่แล้วนะครับแต่ว่าเขาไม่ตอบโจทย์กุนซือรูเบนอโมริมไงนะ ก็คือยิงน้อยไปนะครับยิงน้อยเกินไปนะ อโมริมนี่จะหาศูนย์หน้าใหม่ท่าเดียวเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยท่านผู้ชมครับ รัสมุสฮอยลุนเนี่ยนะ ไม่ได้ย่ำแย่อะไรขนาดนั้นนะครับนะ ไม่น่ารีบขายเก็บไว้เป็นอะไรก็ได้ไงใช่ไหม อ่าอย่างน้อยยังมีความแข็งแกร่ง ใจสู้นะครับ ในบรรดาแนวรุกแมนยูตอนนี้เนี่ยรัสมุสฮอยลุนแข็งแรงที่สุดแล้วนะครับตัวเบลเลอร์เลยนะ ถึงจะได้เบนเชสโก้มาก็เหอะนะแต่ใครจะไปรู้ว่าเชสโก้เนี่ยเขาต้องใช้เวลาปรับตัวแค่ไหนไง มันต้องมีตัวอื่น คอย standby เผื่อไว้นะครับนะ รัสมุสฮอยลุนเล่น pre-season ดีนะครับถ้าดีดูจากนัดอุ่นเครื่องเนี่ยโอเคเลยนะครับนะไม่ควรรีบปล่อยตอนนี้ รอไปสักเดือนมกราก็ได้นะครับเปิดตลาดรอบสองเดือนมกราคมเนี่ยถึงตอนนั้นก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ เก็บไว้ก่อนก็ได้อะนะ <laughs> อโมริมเนี่ยเฮ้ยต้องใจเย็นนิดนึงอ่ะคือไม่ใช่ใครไม่ตรงปกนะเล่นไม่ได้อย่างใจพี่ขายทิ้งหมดเนี่ยนะ ตัวเริ่มจะไม่พอเอานะครับ <laughs> เออ แมนยูจริงๆแล้วเนี่ยยังมีข่าวสนใจเฟมินโลเปสมิดฟิลด์บาร์เซโลนาด้วยนะครับ โลเปสอายุแค่ยี่สิบสองแต่ว่าเซนส์เกมรุกดีเลยนะครับตัวนี้เก่งเลยนะ ค่าตัวก็แรง หกสิบเอ็ดล้านปอนด์อ่ะ <laughs> เฟมินโลเปสเนี่ยนะครับนะผีอยากได้แต่ก็แน่นอนนะครับต้องหมุนเงินก่อน <laughs> กลับมาที่ลิเวอร์พูลอีกหน่อยนะครับ หงซื้อเยอะเพราะฉะนั้นต้องปล่อยตัวเก่านะครับทยอยขายไปนะ ดาร์วินนูเยสล่าสุดเอซีมิลานให้ความสนใจนะครับโดยชมครับสกายสปอร์ตอิตาลีเนี่ยเขารายงานว่า มิลานเนี่ย ติดต่อเอเย่นติดต่อตัวแทนของน้องนุ่นมาแล้วนะครับเจรจากันอยู่แต่ว่าค่าตัวกับค่าเหนื่อยมันก็ต้อง พอดีพอดีอะนะถ้าแพงไปมิลานก็จะไม่ไหวนะครับ ลิเวอร์พูลกำลังจะขายไทเลอร์มอร์ตันด้วยนะครับ มิดฟิลด์ดาวรุ่งนะครับจะขายให้ลียงค่าตัวสิบห้าล้านปอนด์ไปตรวจร่างกายที่ฝรั่งเศสเรียบร้อยแล้วนะครับนะ คงย้ายแน่นะครับมอร์ตันวัยยี่สิบสองนะครับนะ เขาอยู่กับลิเวอร์พูลมาตั้งแต่เจ็ดขวบเลยโตจากอะคาเดมี่นะครับแต่ว่า มันไอ้คันจะพูดถึงโอกาสในทีมชุดใหญ่เนี่ยมันก็มีน้อยไงเรารู้กันอยู่นะครับถึงเวลาต้องไปก้าวหน้ากับทีมอื่นแล้วนะครับสำหรับไทเลอร์มอร์ตันนะ โอเคมาพูดถึงเชลซีนะครับ เชลซียังเป็นทีมที่ น่าจับตามองสุดๆนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับการลุ้นแชมป์ปีนี้ คือซื้อตัวใหม่แต่ละคนเนี่ยเฮ้ยมันเข้าเป้าเลยอ่ะ <laughs> ซื้อมาแต่ละตัวนี่คือฮือฮานะครับนะล่าสุดกำลังจะได้จอเรลฮาโต้กองหลังจาก ไอแอ็กซ์ นะ ฮาโต้จะมาช่วยแบ่งเบาภาระของหัวฟูมาร์คคูคูเรยานะครับ ฮาโต้ค่าตัว สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์นะ ตรวจร่างกายเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้น่าจะเซ็นนะน่าจะเปิดตัวนะครับ นอกจากนี้เชลซียังจะเอาชาบี้ซิโมน ตัวรุกทีมชาติเนเธอร์แลนด์จากไลป์ซิกด้วยนะครับล่าสุดซิโมนเนี่ย ลบชื่อทีมไลป์ซิกจากโปรไฟล์ใน ไอ จี นะครับ เกมที่ไลป์ซิกอุ่นเครื่องเมื่อคืนนี้กับอตาลันตาเนี่ยเขาก็ไม่มีชื่ออยู่ในทีมสอแววว่า ย้ายทีมแหงเลยนะ <laughs> ชาบี้ซิโมนเนี่ยเก่งอยู่นะครับ เชลซีถ้าได้ซิโมนมาอีกคนนึงเนี่ยคู่แข่งปวดหัวเลย เชลซีจะเป็นทีมที่จับทาง ยากที่สุดในพรีเมียร์ลีกเลยเพราะว่าตัวเลือกมันเยอะนะครับ ไม่รู้นัดนี้จะเอาใครลงไงใช่ไหม ออปชั่นเยอะมาก แนวรุกเนี่ยมีทั้งโคขี้หนาวนะครับโคพาเมอร์นะเปโดเนโต้เงชอเปโดเลียมดีแลบนะครับเจมี่กิตเทนส์ แล้วก็จะมีเอสเตวาลจากพาลเมรัสเข้ามาด้วยนะครับนักเตะบราซิล ชาบี้ซิโมนก็กำลังจะมา ดูเด็คือเพียบเลยนะครับนะ กุนซือเอนโซมาเรสกาเนี่ยเขาไม่มีสเปดตัวจริงตายตัวนะครับจัดทีมตามแท็กติกนะตามความเหมาะสมนะ จัดทีมตามการซ้อมตามความสดของสภาพร่างกายนะครับดูว่าคู่แข่งเป็นใครเล่นแบบไหนด้วยเชลซีลุ้นแชมป์สนุกแน่นอนนะครับ โอเควันนี้ก่อนจากกันนะครับน้องมูมูทรงมูมู ขอมีส่วนร่วมด้วยนะ <laughs> โตขึ้นเยอะไหมล่ะเห็นไหม <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะครับพรุ่งนี้เจอกันเหมือนเดิมครับก่อนจากกันอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะ พรุ่งนี้เจอกันนะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ น้องน้อง